ที่อ่างทองเองก็มีภาพที่สุดสะเทือนใจเมื่อมีชายชาวเมียนมาอายุ สี่สิบห้า จมน้ำเสียชีวิตแล้วสุนัขที่เลี้ยงไว้สองตัวรักเจ้าของมากครับเฝ้าศพไม่ห่างเลยครับ ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งอ่างทองได้รับแจ้งเหตุพบศพคนจมน้ำเสียชีวิตบริเวณคลองชลประทานหมู่ที่สองตำบลมหาดไทยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง หลังจากนั้นก็เข้าไปตรวจสอบนะครับพบร่างของนายซาเวตเป็นชาวเมียนมาอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นคนงานโรงงานรีไซเคิลที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุสภาพคือลอยคว่ำหน้าอยู่กลางน้ำ บริเวณนั้นพบข่ายดักปลามีผ้าสรงและรองเท้าของผู้เสียชีวิตพร้อมกับมีสุนัขพันธุ์ไทยเพศผู้กับเพศเมียอายุประมาณสามปีนะครับ สองตัวนี้เนี่ยมันเฝ้าอยู่ไม่ห่างไม่ยอมหนีไปไหนเลย จากการสอบถามเพื่อนร่วมงานเนี่ยทราบว่าผู้เสียชีวิตชอบดื่มเหล้าครับแล้วก็ออกมาวางตะข่ายดักปลาตามคลองใกล้ๆกับโรงงานเป็นประจำโดยจะมีหมาสองตัวนี่แหละที่ผู้ตายเขาเลี้ยงเอาไว้คอยเดินตามติดตามอยู่ตลอดเมื่อวานนี้ผู้เสียชีวิตหายตัวไปกระทั่งช่วงเช้าของวันนี้สุนัขสองตัวเนี่ยวิ่งเห่าไปตามบ้านพักคนงานแล้วครับแล้วก็พาคนเนี่ยวิ่งออกมามาถึงที่เกิดเหตุจนคนเขาพบว่าผู้เสียชีวิตนั้นกลายเป็นศพแล้วนะครับ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งร่างผู้เสียชีวิตไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เพื่อจะผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะครับ